ผมคง ไม่ต้องกล่าวอะไรมากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าผมที่จะขึ้นมา ท่านได้สุดท้ายการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญโดยเฉพาะพลัง
ปีนี้ชาวบ้าน ทั่วทั้งจังหวัดลำปาง มีการตื่นตัวในเรื่อง
ป่า เป็นครัวของหมู่บ้าน เป็นที่ดูดซับคาร์บอนนะครับ เป็นที่
ช่วยกันตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางของเรานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ท่าน ช่วยกัน เขตไม้นะฮะด้วยอุปกรณ์ของ รัฐบาลนะครับทั้งภาครัฐเอกชนวิสาหกิจตอนนี้ก็ส่งเสริมนะครับในการทำสื่ออยู่
เดี๋ยวหินเรียงด้านหน้าครับจากที่นี่มีหินเยอะมาก
ไม่แต่ว่าเราเราเราผ่านไว้ก่อน
ใช่ครับ
ผมจับผมจับ เอาก็
เออเลี้ยงไป
ช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันเลี้ยง ส่งต่อไปส่งต่อส่งต่อ เมื่อกี้ได้ละ ไอ้ลุมมันเหรอ ลงไป
ตากล้องกำหนดเลยนะครับที่พี่น้องสื่อกำหนดได้เลยนะครับเลยนะครับ
ครับหนึ่ง สองสามเอากิ้งกิ้งดีกว่าไหมท่านครับกิ้งก่อนครับ
ไม่ใช่พักเอาพัก
พักเอานะฮะ
เออ
ครับผม
พร้อมกันครับมองกล้องนี้ครับพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวแม่ยืนยืนยืนไม่ยืนให้กล้องกันครับ
สองสาม ขออีกทีได้ไหมครับขออีกทีนึง
ซ้ายแหวกขวาไป
จะได้ประโยชน์นะครับได้รับสิ่ง ดีไทยนะครับกับโครงการนี้นะครับจากกิจกรรมที่เราได้มีการสนับสนุนนะครับเราก็ได้มีการต่อยอดเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นก่อน
โอเค รัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนนะครับ